สวัสดีครับผมน้องคอปเตอร์ วันนี้เรามาเช่ามีดหลวงพ่อพัฒน์ที่ โรงเรียนนายร้อยสามพรานนะครับ
สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผมกับลูกชายเดินทางมาเช่ามีด หลวงพ่อพัฒน์ เกือบ30 เล่มณโรงเรียนนายร้อยสามพรานตามเข้ามาเลยครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัฒน์จะทักมาทาง Facebook ก็ได้หรือจะทักมาทาง LINE ก็ได้สแกน QR Code LINE หรือจะ ID LINE ก็ข้างล่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้พี่เขาเอามีดมาตั้งรอแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตครับ ได้ ครับผมขอบคุณมากครับ
ปกติมา
ติ มันเป็นวันหยุดครับพี่ ขออนุญาต ดีไมค์มันหักไปตัวหนึ่ง
ครับพี่อะไร
ยังไม่ได้ทำ
ครับผม
นี่ผมเริ่มจากรุ่นใหญ่ก่อนเลยครับ
ครับผม อารมณ์
มีดพระป่ายกช่อฟ้า9 นิ้วผมจำไม่ได้สร้างกี่เล่มนะ
ครับผมพี่
พระป่ายกช่อฟ้า9 นิ้วแท้
ครับผม
นี้อะไรใบ7 นิ้ว 7 นิ้ว64 7 นิ้ว64แท้ โอ้ถ้าตอกยันนาข้างในสวยเลยเนี่ย เสียดายไม่ได้ตอก ยันนาไว้ตรงเสมาเต็มใบอะพี่
อ๋อครับพี่อ๋อยันนะ
ใช่ถ้ามันตอกยันนาข้างในมันจะสวยทีแรกผมจับทีแรกผมเห็นฝักผมคิดว่าหอฉันเหรอวะไม่ใช่ ว่า7 นิ้วพี่มีหลายเล่มเหมือนกันนะ นี่64อ่ะ
ครับผม
เอากล้องมา ปะเนี่ย
ครับผม
มหาบารมีปุญญากโลแยก
พี่ขับรถมาทางไหนครับเนี่ย
ขับขึ้นทางด่วนมาเลยครับ
พี่อยู่ที่ไหนอยุธยา
อยู่สุวรรณภูมิครับ
อ๋อสุวรรณภูมิ
นี่ปี61แป๊บหนึ่งลูก
อ้าวแล้วยังมีเล่มนี้ด้วยเหรอ
อ๋อนี่กันมันนี่ มีคดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดัดเอา คุณพระปรับมาเลย
ครับผม
มหาบารมี พอดีเลยเดี๋ยวพาคอปเตอร์แวะหา ยายนะ ยายอยู่เพชรเกษมครับ
ครับผม
นานๆจะเจอทีนึง เดี๋ยว ปี64นี้ โรงเรียน100 ปีมีดโรงเรียน100 ปี
พี่ขอโทษหน่อยนะครับพอดีไฟดับพี่ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ อันนี้เป็นอะไรพระป่ายกช่อฟ้าอ๋ออันนี้เป็นใบทองแดงใช่ไหมพี่
ขอโทษผมด้วย ใช่ครับผม
อันนี้ มันเกิด100 ปี มหาบารมี
ครับผมมหาลบีมันจะมีสองเล่มพี่
ประมาณนี้ มันจะได้ไม่งงพี่ เพราะว่าตอนพี่ถ่ายแบบรวมทั้งมีดวัดอะไรเงี้ยมาบางทีมันก็
ใช่ครับผม
ดูยาก
ครับ
วันนั้นผมมาตรงสาย5เกือบ50 เล่ม
เดินไปได้
เอามาลงมา
เดี๋ยวลูก
อันนี้เป็น อ๋อ ไอ้นี่
ใช่ครับ มหาบารมี
ปราบชาตรี
ครับผม
ก็ส่วนมากจะเป็นปี64ซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับผม
ปี64ผมตอนนี้น่าจะ60เล่มแล้วของผมอะ
ครับผม
คชบารมี อิติอิติสาโรหรือเรืออังอะ พัฒนามงคล99สร้าง199เล่ม
ครับผม
แต่ไม้ละ
ใช่
ยังปั่นนะตอนแรกผมดูสร้าง199เล่มก็สร้างน้อยนะพอไปดูใบรายการอ๋อไม้ละ
มันเป็นแต่ละไม้แหละพี่
ใช่ครับพี่ไม้ละใช้คำว่าไม้ละ
ไม้ละ ครับผม
อ่ะอันนี้เป็นปี64ปี64ก็มีเก๊นะพี่แต่ของพี่น่าจะได้มาก่อนเก๊แหละครับ
อ๋อตอนนี้ทำไมเขาถึงนำ64เกตเท่าที่มัน
มันมีโค้ดเก๊ออกมาเมื่อ
ราคา
2-3 เดือนก่อนพี่ คือมาเป็นล็อตเลยพี่เยอะมากเลยปี64นะเมื่อก่อนปี63จะน่ากลัวสุดตอนหลังปี64มาแบบเก๊พึดเลย
ครับผม
แล้วก็มาถกเถียงกันแล้วก็ จากที่ผมมองนะพอแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปตอบเขานะเขาก็มองว่า คนเนี้ย มีคนเขาเอามีดชุดนี้มาขายแล้วมีคนไปบอกว่ามีเขาเก๊เขาก็เลยถือมีดเนี่ย
ครับผม
ไปถามช่างอะไรไม่รู้อะ ช่างประธานมั้ง
ไม่ใช่ธนัชชัยนะครับ
แล้วเขาบอกว่ามีดเนี่ยแท้ จากที่ผมมองนะผมก็ไม่รู้ยังไงนะแต่ผมมองว่าก็เอามีดแท้ไปถามมันก็แท้นี่
โอ้ครับพี่
อันนี้เป็นปี65โอเค ไหวไหมเนี่ย
ไหวเดี๋ยวจะกินน้ำลูกไปน้ำ
หนึ่งนับดีกี่เล่ม โอนได้ไหมครับพี่
2
ได้
เพราะ
3
พี่
ว่าบางทีพอดีเอาเงินสดมาไม่พอ
4 5 6 7 8 9 10 11
ทั้งหมดดิ
30มั้ง
เอาอย่ามั้งนับเวลาจะจ่ายเงินต้องนับก่อน
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 มี22
เล่มไหนไม่เล่มไหนไม่แท้ส่องดู
ไม่รู้
เอา ศึกให้ศึกษาไม่ศึกษาแล้วกล้องเต็งไม่รู้จักพกโอเคครับแต่ที่ผมดูแท้ทุกเล่มนะพี่
มา
แอดมินถ่ายรูปเก็บรวมมาได้
พี่เดี๋ยวถามหมดแล้วถ้ามีพิเศษถ้าเป็นปี64ด้ามกระดูกฝักกระดูกนี่อันนี้พี่ยังไงครับมามีมาพี่เล่มหนึ่ง
กี่นิ้วพี่
5 นิ้วอย่างเงี้ยเลยครับอย่าง5 นิ้วเงี้ย
หรอ ตังค์จะไม่พอเลยไหมอะไรนะ เอามาดูก็ได้พี่แล้วดูว่าพี่จะเปิดเท่าไหร่ด้ามกระดูกฝักกระดูกใช่ไหมพี่
ใช่ครับพอดีผมพกติดตัวประจำ อันนี้ครับอันนี้คือด้ามที่ผมรักแต่ที่ผมว่าเงินที่ว่านั่นมันไม่พอไงผมก็ว่าเพิ่มอีกหน่อยอันนี้นะ อันนี้ปี64
ด้ามกระดูกฝักกระดูกปี63ผมยังอยู่นะออกไม่ออก นี่โค้ดอย่างเงี้ย แม่งดูยากพี่ ตัวหนังสือมันไม่นี่พี่ ใช่ ยังไม่เอาดีกว่าพี่
ไม่เอานะพี่นะ
ใช่ เพราะว่า พี่ลองดูโค้ดปี64ของ พี่กล้องผมใช้ได้พี่แต่ว่าอย่าไปจับเลนส์มันพี่
อ๋อ
แองหลังเลนแผง
โอเคเข้าใจเลย
พี่แล้วพี่ดูแต่ว่าถ้าเผื่อโค้ดมันเบอร์แบบนี้นะ
อ่า
คือดูท้องพอพานเป็นหลักพี่ท้องพอพานหัวมันจะเล็กแล้วมันจะขึ้นโค้งนี้เลย ถ้ามันเห็นแค่เพียงเขาแค่เพียงเขาโค้งว่าท้องพอพานมันขึ้นโค้งนี่นะ แค่นั้นพอพี่แต่พอดีว่ามันไม่เห็นไงพี่
โอ้ครับพี่ เออ
แล้วมันตอกซ้ำเนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ยโค้ดแบบเนี้ยแม่งอันตรายพี่ถ้ารีบอ่ะเกมเลยพี่
ครับผม ครับพี่
ถามว่าเคยเกมไหมอย่างรูปแววหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมซื้อนี่ไม่ต่ำกว่า70 บาทแล้วนะปี 2493 ผมไปเดินงานนครสวรรค์ตี
ครับผม
4 แสงไม่พอไปคนเดียวเมื่อก่อนทีมงานยังไม่ตามเยอะพี่
ครับผม ครับผม
คนเฝ้าของเฝ้าอะไรผมเอาโทรศัพท์หนีบข้างหนึ่งสองข้างหนึ่งพี่ ก็คิดดูว่าแท้ก็ใส่กระเป๋ามาพอฟ้าสางหยิบออกมาจากกระเป๋าเรียบร้อยกระดาษ หมอง
อ๋อ
โดนเรียบร้อย 8,000 กว่าบาท
แสงเกิดจากแสงเนี่ยนะ
ใช่พี่แสงน้อยก็ไม่ก็โดนเหมือนกันเอางี้โอเคตามที่ตกลงกันไว้ก็คือแท้ทั้งหมดโอเคก็ขอบคุณพี่ที่แบ่งปันครับป้าด้วยครับเดี๋ยวผมใช้เป็นโอนครับขอบคุณจี
ครับพี่ ครับผม ครับ เส้นเดียวครับผม ครับ โอเค
ขอบคุณจ้า
เส้นเดียวลูก
เอาค่าเทอมเนี่ยแหละมาซื้อก่อน โอเคเดี๋ยวผมจะโอนให้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด
ครับผมพี่
Subscribe ฝากติดตามด้วย KC บารมีพุทธสโลท่านใดมองหาวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อพัฒน์ทักแชทแล้วก็ฝากติดตามเฟซพี่ไหมมี
ครับพี่ ผม
เฟซไหมพี่
อ๋อเฟซนะครับมีชื่อไก่สิทธิ์พัฒถาคตครับผม
อ๋อแล้วพี่ชอบงาเนี่ยเห็นท้องแต่งาจริงแล้วงาแบบ
ครับผมตอนนี้ผมยังสนใจว่ามันเป็นจะเป็นงานแล้วกลัวจะเป็นงานเหมือนกระดูกอะไรเงี้ย
สวยสวยสวย แต่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโลลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปรีวิวที่ออฟฟิศผมทีนึง ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวผมจะจ่ายค่าเทอมลูก ที่ได้มาทั้งหมดก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เยอะมากนะ เยอะมากนะ20 กว่าเล่มนะ ก็ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะนี้ผมไล่จากเล่มนี้ก็จะเป็นมีดวัดวาระปกติปี 2564 นะครับ นี้ก็จะเป็น ชุดมีดวัดวาระปกติ ปี 2564 นะครับ นะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบเล่มไหนทักแชทไปเลยเดี๋ยวผมขยายให้ดู มันแน่นมันแน่น นะนี้ก็จะเป็นมีดวัดวาระปกติปี 64 เช่นกันนะครับ นะปี 64 มีเก๊เยอะมากนะครับดูศึกษาดีนะจากนารายณ์ปี 64 นะครับ ต่อมา จากเสมาครึ่งใบปี 64 เช่นกันนะครับ ก็ มีดวาระ100 ปีโรงเรียนจัดสร้าง เสก 21 เกจินะครับ นะ หนักหมายนะ มีดวัดวาระปกติปี 64 นะครับ ผมเช็คและดูทีละเล่มแล้ว นะครับต่อมา คุณพระปราบมารนะ ปี 2563 คุณพระปราบมารนะครับตอกพิเศษนะครับนี่ ครับปี 63 นะครับนี่คุณพระปราบมารนะ ตอกเลขด้วย 514 นะรวมไป10อุดมสมบูรณ์ ต่อมา <coughs> เป็นพระป่ายกช่อฟ้าปี 64 นะใบทองแดงนะ เลข 19 นะสวย ต่อมาเลย ต่อมาฝั่งนี้มั่ง เยอะมากละลานตามาก นะ มีดวัดวาระปกติปี 2561 นะครับ นะ ต่อมา มหาบารมีปุญญากาโมสร้าง 1,000 เล่มนะมหาบารมีได้มา2เล่มนะครับสร้าง 1,000 เล่มนะครับ มหาบารมี นะสร้าง 1,000 เล่ม นะ ต่อมา คัชชบารมี6เลข63หุยเลขสวย2หลักนะสร้าง500เล่มนะ คัชชบารมีไตรมาส63สร้าง500เล่มนะเลข63รวมเลข9สวยงามซองไม่มี ต่อมาพัฒนามงคล99ไม้พยุง นะเลข5775นะสวยสร้าง199เล่มนะครับ พัฒนามงคลต่อมา วาระวันเกิดปี 2564 เลขนะ ใบ3นิ้ว ปี65ตอก3โค้ดมาจัดมา โอ้เยอะมากละลานตามากนะครับ ต่อมาปราบชาตี ปราบชาตีใบทองเหลือง อุด ก้นเงิน นะปราบชาตี นะใบทองเหลือง อุดก้นเงินนะครับ สวยงาม นะกรรมการ ต่อมานะครับ ใบ7นิ้ว ใบ7นิ้ว ปี64ออกลายเสมาเต็มใบ สวยเข้มขลัง นะ เยอะมาก ต่อมา ใบ7นิ้วจากนารายณ์ปี64นะ เยอะมาก ต่อมาใบ7นิ้วเช่นกัน ด้ามกระดูกฝักกระดูกด้ามกระดูกฝักไม้ ปี64ตอกลายหนักเกี่ยวนะครับ ต่อมา ใบ9นิ้ว ปี63ตอกหน้าเกี้ยวยันตรี นะด้ามกระดูกฝักไม้ ต่อมา ใบ9นิ้ว ปี64รุ่น พระป่ายกช่อฟ้า64นะ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ทีฝากพี่ๆจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยเยอะแยะระรานตามากเดี๋ยวผมทำคลิปใหญ่แล้วเดี๋ยวผมทำคลิปแยกทีคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ